ตอนนี้เนี่ยกระทรวงคมนาคมเขาก็เปิดโครงการปีใหม่ปลอดภัยร่วมใจลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะเป็นการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละค่ะทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะท่านก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่เริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้แหละค่ะก็เลยมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงคมนาคมนั้นไปอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วยโดยจะเน้นในเรื่องของความสะดวกความรวดเร็วความปลอดภัยแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนนั้นได้ทราบล่วงหน้าด้วยแล้วก็ยังมีการปรับปรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางต่างๆถนนหนทางให้มีการพร้อมใช้งานได้มีการปิดจุดเสี่ยงต่างๆด้วยพร้อมมีการทำป้ายเตือนพื้นที่ก่อสร้างทางโค้งทางแยกอันตรายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในการสัญจรในช่วงกลางคืนเพราะว่าเป็นเวลาที่มันไม่วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจน
ครับ อ่า อืม
ทีนี้วัตถุประสงค์ของ กระทรวงคมนาคมเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้ประชาชนนั้นได้เที่ยวอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แต่ว่าในเรื่องของรถโดยสารสาธารณะหรือแม้แต่พนักงานขับรถเนี่ยก็ต้องคุมเข้มเหมือนกันค่ะเขามีการคุมเข้มตรวจใบอนุญาตขับรถที่ถูกต้องแล้วก็ตรวจความพร้อมไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายสภาพร่างกายจิตใจต่างๆนานานี่แหละค่ะแล้วก็มีการตรวจเรื่องของสารเสพติดแอลกอฮอล์หรือแม้แต่การตรวจไข้ด้วย
อืม อ่า
นะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะไปทำให้เกิดการติดเชื้อได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
ไปติดไข้กันอะ
ติดเชื้อในกระแสเลือดเหรออ๋อโรคระบาดเหรอ
ติด เชื้อ เดี๋ยวติดเชื้อนี่คุณปล่อยมุกแต่เช้าเลยนะ
เอาจริงๆติด
โรคระบาดอะไรเงี้ยเหมือนเป็นแบบอ่ะไข้หวัดใหญ่เนาะ
โรคระบาดนะครับ อ่า
ไข้เลือดออกไข้เลือดออกไม่เป็นไร
โรคติดต่อ
โรคติดต่อนี่แหละนะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ยานะคะสำหรับคนที่ขับรถพนักงานต่างๆเนี่ยใครที่ใช้ยาที่ทำให้แบบรู้สึกง่วง
อืม
ทางกระทรวงคมนาคมเองก็เข้มงวดในเรื่องนี้นะคะซึ่งเขาก็ได้จับมือกันนะคะกับหลายหน่วยงานอย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขกฎระเบียบข้อกฎหมายให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะให้ประชาชนนั้นมีความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยตลอดการเดินทางเพื่อลดการสูญเสียบนท้องถนนด้วยค่ะ
อืม